ช่วงมือหนึ่งในดวงใจ
ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหมครับ แค่ได้ยินเสียงดนตรีแล้วก็สำเนียงขับกล่อมก็พาให้นึกถึงเอกลักษณ์สะท้อนวัฒนธรรมขนานแท้ของการแสดงท้องถิ่นทางภาคใต้ ยิ่งถ้าได้ประจักษ์ท่วงท่าร่ายรำตามทำนองแล้วแล้วก็ ยิ่งชัดเจนเลยครับ ว่านี่คือ มโนรา คณะมโนราที่คุณผู้ชมเคยรับชมกันทั่วไปนั้นแต่ละแห่งแต่ละที่หากสังเกตดีๆนักดนตรีในคณะมักมีไม่ต่ำกว่าห้าชีวิต เพราะเครื่องดนตรีหลักที่ใช้ในการแสดงนั้นจะประกอบไปด้วยโมงชิงฉาบกลอง ทับ และเครื่องเป่า ขับล้อลำนำจังหวะอย่างปี่ค่ำคืนนี้กระบี่มือหนึ่งจึงอยากแนะนำให้รู้จักกับนักดนตรีมโนราสุดน่าทึ่งผู้เป็นหนึ่งเรื่องการแยกโสตประสาทชนิดคาดไม่ถึง เขาคือ ศิลปินเทวดา มโนราห้าชิ้น น้าแหวงหรือนายชอบเตชะวันโตคือชาวประมงขนานแท้แห่งอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลา น้าแหวงหลงไหลในเสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจครับยามว่างจากออกเรือเมื่อใดก็จะทุ่มเทให้กับการฝึกซ้อมและก็เดินสายเล่นดนตรีมโนราภายใต้ชื่อคณะแสวงโชว์ เรียกได้ว่าเครื่องดนตรีไทยทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับการตี ไม่ว่าจะเป็นโมง ชิง ฉาบ ทับ และกลอง น้าแหวงคนนี้ก็ทำได้ ทุกวันนี้ที่บ้านน้าแหวงจึงเป็นสถานที่ฝึกซ้อมและสืบทอดศิลปะการแสดงมโนราให้แก่นางรำวัยใสที่ตั้งใจสืบสานตำนานใต้อย่างแท้จริง แต่จะดีจะแปลกและทึ่งขนาดไหน หากเครื่องดนตรีมโนราทั้งห้าชิ้นที่ว่า จะสามารถบรรเลงได้โดยนักดนตรีเพียงหนึ่งเดียว เดี๋ยวจะหาว่าโม <laughs> กระบี่มือหนึ่งเลยขอโชว์เทคนิคการแยกโสตประสาทของน้าแหวงกันสักก่อนเพื่อเป็นออเดิร์ฟครับ โดยเทคนิคพื้นฐานของน้าแหวงก็คือการฝึกฝนเล่นเครื่องดนตรีแต่ละชิ้นจนเชี่ยวชำนาญ จากนั้นค่อยๆเล่นพร้อมกันทีละสองชิ้น ทั้งฉิ่งคู่โมง ทับกับกลอง เป็นไงล่ะครับ <laughs> แค่ฟังก็ยังเพลิน <laughs> แต่จะเพลินยิ่งกว่าถ้าเครื่องดนตรีทั้งห้าจะถูกขับกล่อมกันอย่างพร้อมเพรียงงั้นเรามาฟังสำเนียงเสนาะความไพเราะของดนตรีจากฝีมือของน้าแหวงกันเลย เริ่มที่โมงกันก่อนครับ และไม่ได้เพียงแค่ใช้มือทั้งสองข้างตีเครื่องดนตรีเท่านั้นน้าแหวงยังคิดแปลกเพิ่มความสามารถในการใช้เท้าบังคับจังหวะตีฉาบอีกด้วย <laughs> ยังครับยังไม่พอครับขอเพิ่มจังหวะเท่งตุ่มกับเสียงกลองอีกสักใบ <laughs> และจะให้ครบถ้วน ก็ต้องปิดท้ายด้วยทับสองใบนี้ถึงจะเรียกว่าครบเครื่อง และก็ได้เวลาครื้นเครงตื่นเต้นตามจังหวะมโนรากันเลย โอ้โหดูสิครับมือซ้ายตีโมงเท้าซ้ายตีชิงเอ้าเท้าขวาตีฉาบส่วนมือขวาก็ตีทับกับกลอง ถ้าใครไม่เคยเห็นเป็นต้องร้องโอ้โห โอ้ my god แน่ๆ
พูดถึงโนลาแวงแล้วนะพี่น้องนะแกแรงไม่ชัด คนตานาดนอนดนตรีแล้วตีเครื่องนาง เครื่องโนราก็ตีง่ายแล้วได้นาควังเป็นคนดังด้านดนตรี ที่มีมา
นอกเหนือจากเทคนิคการเล่นดนตรีทั้งห้าชิ้นที่เห็นไปแล้วนั้น
แล้วก็ชอบใจ
ปัจจุบันน้าแหวงยังไปแสดงให้เป็นที่รู้จัก
แล้วพบโนราและสาแวง
และประทับใจคนดูในสถานที่อื่นๆอีกด้วยครับ
ออกมายืนหน้าช้างน้องแป้งผากลอนสี ยืนไหว้น้องพี่ผู้ที่มาชม น้ำเสียงไม่เพราะนะแม่นะ ไม่มอไม่สม ผู้ที่มาชมไม่สมปรารถนา ว่ากลอนผิดพลาดมิตรญาติอย่าได้ เรื่องก้อนโนราศึกษาต่อไป ขอบคุณแม่พ่อนะแม่นะนั่งรอชมลาน ให้สุขสำราญทุกท่านที่มา ปรารถนาสิ่งใดสมใจปรารถนา โรคร้ายโรคค่าอย่ามาแผ่วผ่าน
ดูครั้งแรกอะตื่นเต้นมากเลยโอ้ทำได้ไงอะเก่งมากมีความสามารถขนาดนี้เก่งมากๆเลยค่ะ
พี่แหวงเนี่ยสามารถที่จะทำได้ถึงห้าชิ้นเนี่ย ก็เก่งมาก
ฝีไม้ลายมือดีเยี่ยม ประสาทสัมผัสนี่คนธรรมดานี่คงจะทำยาก
และนี่ก็คืออีกหนึ่งความสามารถสุดเชี่ยวชาญชนิดคาดไม่ถึงควรค่ากับนิยามความเป็นมือหนึ่งแบบเหนือคำบรรยายของชายคนนี้ น้าแหวง ศิลปินเทวดา มโนราห้าชิ้น กระบี่มือหนึ่ง